ค่ะ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้สาวทองแหล่สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการอยู่บ้าน แล้วก็แบบว่าเฮ็ดกินยามมื้อแลงนะคะ สิเป็นจั่งใดนั้น เฮาไปติดตามกันเลยค่ะ นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ตะเว็นบ่ายคล้อย ยามมื้อแลงเฮาก็สิเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ ตามวิถีชาวบ้าน บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อีสานบ้านเฮา นี่ก็สิเป็นการเฮ็ดแนวกิน อันนี้ก็สินึ่งผักค่ะพี่น้อง ซื้อผักมานึ่ง ผักมานึ่ง กินกับก้อย มื้อนี้เสนอเมนูก้อยซี้นค่ะ อาหารสิงโต อาหารพิสดารนะคะ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องครัวค่ะพี่น้อง เครื่องครัว นี่คุณแม่ คุณแม่ของสาวทองแหล่บันเทิงศิลป์เองนะคะ
น้ำก็บ่มีล้าง เงินบ่ได้
พี่น้องก็สิว่า โอ๊ย เขาเว้าภาษาหยังวะที่ว่า ภาษาเลยนะคะพี่น้อง ภาษาเลยค่ะ เราอยู่จังหวัดเลยแล้วก็พูดเลย น้องกระจ้อนค่ะ คุณยาย
ยายทองแหล่ <laughs> ศรีคำบ่อ
เฮ้ย ทองแหล่บันเทิงศิลป์ก็เนาะ
เดี๋ยวมีดอะ
บ่ได้ล้าง น้ำบ่มาครับพี่น้องเอ้ย ซ่อมก็สิซ่อมโพดซ่อมโพดดอก
เจ็บ
บ่ได้ใส่เฮ็ดหยัง ไฟก็บ่มาพี่น้อง ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะคะพี่น้อง กล้องอาจจะมัวนิดนึง บรรยากาศบ้านของทองแหล่บันเทิงศิลป์นะคะ ก็นั่งตามภาษาผู้เฒ่า ภาษาไทบ้านนะคะ ก็สินั่งเป็นลองซองแลงแซงประมาณนี้แหละ นั่งซุมกันเว้าพื้นกันเป็นเรื่องธรรมดาของไทบ้านนะคะ นี่เป็นบ้านค่ะ นี่เป็นบ้านของสาวทองแหล่เองนะคะ อยู่บ้าน โอ้ย เดี๋ยวจะให้เบิ่งแบบชัดๆ คือสิเป็นหมู่บ้านค่ะพี่น้อง เป็นหมู่บ้านไผหมู่บ้านมันค่ะ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือห้องน้ำเก่าเด้นี่ ห้องน้ำเก่า นี่ครับพี่น้อง สร้างแล้วนะคะ สร้างแล้วแต่ว่ากะบ่ทันได้ 100 เปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้อง ทันได้ 100 เปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังสิก่อออกมาค่ะพี่น้อง อันนี้กำลังสิก่อออกมา บรรยากาศดีมาก บอกเลยค่ะพี่น้องป้องปายทุกคนค่ะ
มันก็แต่บัดเด็ดดอกไม้
บรรยากาศดีหลาย
ดอกไม้ของรถเลย
อากาศเย็นสบายครับพี่น้อง มื้อแลงมาก็สิเงียบ เพราะว่าปราศจากเสียงชุมชนที่แบบว่า แบบบ่แม่นว่ากรุงเทพฯ บ่แม่นว่าจากในเมืองนะคะเนาะ มีแต่เสียงจิ้งหรีด อันนี้น้องสาวค่ะ น้องกระแต ทักทายพี่ทักทายน้องเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
เขาว่าคือกันคักซั่นว่า คือกันกับอ้ายคักค่ะพี่น้อง
โอ้ย ดอกไม้
บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง เห็น โอ้ย ตอนนี้ก็ทุบส้วมไปแล้วค่ะ นี่ ทุบส้วมไปแล้ว แต่ว่าส้วมไปสร้างทางในนะคะพี่น้อง ตอนนี้สั่งเสาปูนเสาอะไรมาทำเป็นโรงจอดรถ แล้วก็ลาดปูนค่ะ หม่องนี้ก็สิลาดปูนค่ะพี่น้อง ลาดปูนนะคะ ตอนนี้เราจะไปดูคุณแม่เราหั่นก้อยกันค่ะ วันนี้ทองแหล่อยากกินก้อยก็เลยได้กิน คุณแม่ทำอะไร
ก้อยสิ้นให้ลูกจ้า
โอ้ย ตาแซ่บหลาย อาหารสิงโตเด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องก้อยตอนใหญ่ สมคิดฮอดคิดถึงลูกนะคะ มีโอกาสมายามบ้านก็ได้มากินข้าวแซ่บๆ แน่เนาะ พอได้มีแฮงสู้ต่อซะดอก
มาถ่ายสิ
เนี่ยปาก
เขาว่าคือกันคักว่าซั่นว่า นี่ ข้อยกับกระแตน่ะคือกันคัก ว่ามันคนเดียวกันว่าซั่นว่า ข้อยก็งงอยู่ว่าคือหม่องใดเนาะ
<laughs> แต่นอกก็คือกันแหละ ไอ้โจ๊กเกอร์ก็ยังเดาถูกเนาะบ่ ผู้ใดแต่งหน้าให้
คือบ่
คือบ่
ก็คือกันหั่นละ
บ่
โอ้
กินบ่แน่ส้มน่ะ
ผิดแต่สู้ออกมาคนละเทียกันซื่อๆ
ปาด เอียงน่ะใส่ลูกประคำมาน่ะ โอ้ย
คาดนะมื้อเช้ามัน
อย่างนั้นเลยเด้อ อย่าไปชุบแล้วชุบอีกเด้อ มันจะลอก
จักหยังมา อุ้ย ซูนตับจัง บ่ได้เว้านำคนแล้วกู ซูนจัง มีธุระธุลังอีเว้าอยู่
นั่นแม่ สัตว์ เออ ไปอันนั้นดอกไม้นะ
ภาษาเลย
เตมาเย็บ มาบีบอังล่างให้แม่เด้
ภาษาเลยกับภาษาอีสานธรรมดา อังล่างนะ มันสิฟังออกคนละแบบ บางคนก็ฟังออกแหน่ บางคนก็ฟังบ่ออกว่าเขาเว้าหยังซี้แหม ก็หลายคนว่าอั่นภาษาเลยก็ เออ ม่วน แต่ว่าบางคนก็ว่า โอ๊ย บ่ม่วน ฟังก็บ่ฮู้เรื่องซี้แหม แต่ที่จริงก็ เออ ฮู้เรื่องอยู่นะคะ
เอาไว้ใส่มื้ออื่นบ่
ถ้าพี่น้องจับใจความก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันสิมีลูกเอื้อนก็พอ
ซื้อยังใส่แล้ว
ค่ะ พี่น้อง นี่คือบรรยากาศนะคะ พี่น้อง
ห่อส้มไปใส่บาตรมื้ออื่น
แต่ว่าพ่อบ่มีเนาะ พ่อมีแต่พ่ออั่นฝรั่ง พ่อฝรั่ง ตอนนี้พ่อทองแหล่บ่มีนะคะ อยู่กันแบบครอบครัว ครอบครัว สี่ห้าคนค่ะ นี่นะครับพี่น้อง การเป็นอยู่การนั่นยามมื้อแลงค่ะ พี่น้องเอ้ย
หนึ่ง สอง สาม
พี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้พอส่ำนี้เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ มีโอกาสเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งคลิปใหม่ๆ เพื่อสิบ่ให้พลาดนะคะ ผู้ใดกดติดตามแล้ว ผู้ใดบ่ได้กดติดตามก็ฟ้าวกดติดตามเด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ค่ะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้บ้าง